สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา YSC ออนไลน์รายการดีๆ ที่ทุกคนไม่ควรพลาด ก่อนจะไปรับชมฝากติดตามพวกเราตามช่องทางต่างๆ สำหรับคลิปนี้แอปจะมาแนะนำนกหวีดกันนะคะ แอปนำมารีวิว 2 แบบค่ะ ทั้ง 2 แบบสีสันสดใสน่าใช้งานกันเลยทีเดียว เริ่มกันที่แบบแรกเลยนะคะนกหวีดฟุตบอลคละสี แบบที่ 2 นกหวีดยิ้มคละสี ทั้ง 2 แบบคุณสมบัติและการใช้งานไม่แตกต่างกันเลยนะคะ ผลิตจากพลาสติกอย่างดี เสียงดังชัดเจน สกรีนลายหน้ายิ้มและลายฟุตบอล มีรูให้ร้อยเชือกสำหรับคล้องคอ 1 ห่อบรรจุ 12 อัน ใช้สำหรับเป่าเพื่อให้สัญญาณ คลิปนี้ก็จบไปแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้า แต่อย่าลืมกดติดตามพวกเราตามช่องทางต่างๆ ไว้นะคะ สินค้าดีๆ มีที่นี่ มีที่เรา ยงเจริญ ขอบคุณค่ะ